ไปต่อกันที่ประเด็นของคุณครูจอมทรัพย์นะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็อยากรู้คำตอบเกี่ยวกับคดีนี้เหมือนกันว่าตกลงแล้วคุณครูจอมทรัพย์เนี่ยจะเป็นคนผิดจริงๆไหมหรือว่าจะเป็นแพะ การรื้อคดีความในครั้งใหม่ในครั้งนี้นะฮะนอกจากที่จะเข้าไปหาพยานบุคคลพยานแวดล้อมแล้วก็ไปดูเส้นทางของคุณครูจอมทรัพย์ในวันที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ก็ไปที่ตัวเมืองของสกลนครนะตามคำให้ปากคำของคุณจอมทรัพย์ไปตามจุดต่างๆที่คุณครูจอมทรัพย์บอกว่าวันนั้นเดินทางไปในวันที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับ เตรียมจะนำรถของคุณครูจอมทรัพย์คันที่เป็นประเด็นไปตรวจสอบว่าไอ้ตกลงแล้วรถคันนี้มันมีรอยเฉี่ยวชนจริงๆหรือเปล่าความคืบหน้าในเรื่องนี้นะฮะคุณครูจอมทรัพย์ซึ่งเป็นอดีตคุณครูบ้านม่วงไข่ประชาราษฎร์สงเคราะห์อยู่ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะฮะ ศาลอุทธรณ์ภาคสี่เนี่ยสั่งให้มีการรื้อฟื้นคดีใหม่แล้วก็จะมีการนัดสืบพยานทั้งฝั่งของผู้ร้องผู้คัดค้านในวันที่แปดถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้ครับ วันนี้ช่วงเจ็ดโมงเช้าครับเจ้าที่ของกระทรวงยุติธรรมก็นำรถกระบะโตโยต้า ไมตี้เอ็กซ์ทะเบียนบใบไม้คอควายห้าหกสีน้ำตาลทองซึ่งเป็นคันที่คุณครูจอมทรัพย์เนี่ยใช้อยู่นะฮะแล้วก็เป็นคันที่ ในสำนวนคดีเนี่ยบอกว่าเป็นคันที่ขับไปชนคนตายนะครับแล้วก็เอามาตรวจสอบที่สำนักงานใหญ่ของโตโยต้าฮะที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งทางพันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิรองปลัดกระทรวงยุติธรรมก็บอกว่าเดี๋ยวคงจะต้องมีการเรียกประชุมครับเพื่อสรุปรายงานจากเจ้าหน้าที่ที่ ตรวจสอบนะครับแล้วในวันพรุ่งนี้ ก็จะเชิญทาง เจ้าหน้าที่จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้ามาร่วมประชุมที่กระทรวงยุติธรรมอีกครั้งหนึ่งก่อนจะนำพยานปากสำคัญครับทางฝั่งของคุณครูจอมทรัพย์ไปเบิกความต่อศาลในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้โดยทางพันตำรวจเอกดุษฎีบอกว่าทางกระทรวงฮะมีหลักฐานสำคัญก็คือผลทางด้านนิติวิทยาศาสตร์เกี่ยวข้องกับสีรถยนต์แล้วก็ทะเบียนรถยนต์ที่ก่อเหตุซึ่งสามารถยืนยันได้ฮะว่าคุณครูจอมทรัพย์เนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่ขับรถคันดังกล่าวส่วนข้อมูลเนี่ยตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ครับเนื่องจากเกรงว่าอาจจะมีผลกระทบกับรูปคดีนะครับ
ครับ ครับกรณีคดีของคุณครูจอมทรัพย์ครับเมื่อวันเวลาผ่านไปเรื่อยๆมีข้อมูลจากแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายและมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปนะครับ